หากคุณใช้ไม้โยคะนี้ทุกวันเป็นเวลา 10 นาทีและทำต่อเนื่องทั้งสัปดาห์ คุณจะพบว่าคนรอบข้างจะอิจฉาคุณ หากคุณรักษาท่าโยคะนี้ไว้ 15 นาทีทุกวันและทำต่อเนื่อง 1 เดือน คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไม้โยคะนี้สามารถช่วยเปิดอกของคุณ ทำให้คอดูยาวขึ้น การใช้งานในระยะยาวไม่เพียงแต่จะปรับปรุงท่าทางของคุณ แต่ยังเสริมสร้างบุคลิกของคุณอีกด้วย การใช้งานง่ายมากเพียงหมุน 90 องศา มันก็จะล็อกคุณเพียงแค่ใช้เวลา 10 นาทีต่อวัน หลังจาก 7 วันคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายใน 1 เดือน บุคลิกภาพของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ท่าทางที่ดีไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูสูงขึ้น แต่ยังช่วยบรรเทาความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และขจัดอาการปวดหลัง ด้วยการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ การออกแบบที่สวยงามของมันเข้ากันได้ดีกับเส้นโค้งตามธรรมชาติของกระดูกสันหลัง และลำคอของคุณเหมาะสำหรับทุกวัย มันเหมือนกับโค้ชท่าทางที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยเตือนคุณให้นั่งและยืนตรง มันมาพร้อมกับแกนอลูมิเนียมคุณภาพสูงที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบิน เบาแต่มั่นคงเป็นอย่างยิ่ง ชั้นนอกทำจากซิลิโคนที่เป็นมิตรกับผิว ให้การยึดเกาะที่ดีที่สุด และสัมผัสที่สบาย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่โต๊ะทำงาน ที่บ้านพักผ่อนดูทีวี หรือขณะเดินทาง มันสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็ว และพกพาสะดวกทุกที่ หลังจากใช้งานเป็นประจำ 30 วัน คุณจะพบว่าหลังค่อมและหน้าอกที่ยุบตัวบ่อยๆ ของคุณหายไป แทนที่ด้วยลำคอและไหล่ที่ผ่อนคลาย และท่าทางที่ยืนตรงอย่างเห็นได้ชัด หากคุณไม่พอใจกับผลลัพธ์ เรามีการรับประกันคืนเงินโดยไม่มีเงื่อนไข คุณไม่มีความเสี่ยงเลย วันนี้คุณสามารถสั่งซื้อในราคาครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้ราคาจะกลับมาเป็นปกติอย่าลังเล มิฉะนั้นคุณจะพลาดข้อเสนอนี้